บ้านเชียงในอุดรอาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เลย เริ่มมันเรื่องมาจากเมื่อปี สองห้าศูนย์เก้า มีเด็กนักเรียนคนหนึงเนี่ยเดินแล้วก็สะดุดรากไม้เข้า แล้วก็ค้นพบกับภาชนะสีแดงเข้าทำให้ต่อมาเนี่ยนักโบราณคดีเลยมาขุดค้นนะครับ มหาลัยศิลปากร มหาลัยเพนซิลเวเนียนะครับ มาขุดค้นครั้งใหญ่เลย แล้วก็พบหลักฐานมากมายนะครับที่ยืนยันว่าบ้านเชียงเนี่ยในอุดรเนี่ยคือศูนย์กลางวัฒนธรรมโบราณสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยหลักฐานที่ขุดค้นพบเนี่ยมีอายุราว สามพันหกร้อย ถึง สี่พัน ปี ที่พบมีอะไรบ้าง หนึ่ง โครงกระดูกมนุษย์นะครับ หนึ่งร้อย กว่าโครงกระจายตามชั้นดินนะครับ หลายโครงเนี่ยถูกฝังพร้อมกับเครื่องประดับสำริดนะครับกำไลสร้อยนะครับทำให้สะท้อนความเชื่อนะครับพบเครื่องปั้นดินเผานะครับลายเส้นสีแดงนะครับเป็นลายเอกลักษณ์เป็นลายวนเกลียวลายขดนะครับเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเชียง พบโลหะสำริดและเหล็กนะครับเป็นหลักฐานว่าในสมัยนั้นเนี่ยบ้านเชียงอ่ะมีการหลอมและตีโลหะนะครับทำให้นักวิชาการมองว่าบ้านเชียงคือหนึ่งในศูนย์กลางของยุคสำริดที่เก่าที่สุดในโลก หลักฐานการเกษตรนะครับพบเมล็ดข้าวและร่องรอยทำนานะครับเป็นหลักฐานว่าชาวบ้านเชียงนะปลูกข้าวมานานแล้วก็ซึ่งไม่น่าแปลกใจนะครับชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็กินข้าวเป็นหลัก ก็ปลูกข้าวมานานแล้วเหมือนกันสรุปได้ว่าบ้านเชียงเนี่ยอาจเก่าแก่นครวัดของเขมร และร่วมสมัยกับการสร้างพีระมิดอียิปต์เลยขณะที่อียิปต์กำลังสร้างพีระมิดอยู่เราก็กำลังตีเหล็กหลอมเหล็กขายสร้อยกำไลข้อมือยุคสำริดจนในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เนี่ยบ้านเชียงได้รับการขึ้นเป็นมรดกโลกยูเนสโกใครที่เป็นชาวบ้านเชียงในอุดรเนี่ยหรือเป็นชาวอุดรเนี่ยควรภูมิใจรากเหง้าของตัวเองนะครับว่าคนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีรากเหง้าอารยธรรมโบราณที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก